ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่องพรชนกเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะแฟนๆที่รักจ๋าแอดมินพรชนกมาแล้วนะคะ มากับนิยายเสียงเรื่อง อุ้มรักสามีม.ปลาย ตอนแรกตั้งใจว่าจะเป็นสี่ตอนจบนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว มีตอนที่ห้ามาด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะมีตอนพิเศษเพิ่มมาอีกหนึ่งตอน ยังไงก็รอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าจะมีตอนพิเศษหรือเปล่า สำหรับตอนนี้ก็เป็นตอนที่สี่แล้วเนาะ เรื่องราวจะเป็นยังไงมาติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ อุ้มรักสามีม.ปลาย เรื่องโดยพรชนก ช่วงค่ำของวัน รณกรไม่ได้ไปเยี่ยมกวินอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ แต่เขาไปพบกับหมออันนบแทน ตกลงว่ารู้เรื่องแล้วเหรอไอ้หมอ รณกรถามด้วยท่าทางร้อนใจ อืม เป็นอย่างที่แกคิดเอาไว้นั่นแหละ ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ คำตอบที่ได้ยินจากปากหมอ ทำเอาหนุ่มหล่ออย่างรณกร อึ้งไปเลยทีเดียว กว่าจะตั้งสติได้ ก็นานเกือบนาที แล้วนี่แกจะทำยังไงต่อไปวะกร ไม่น่าเชื่อเลยนะเว้ย ว่าอยู่ดีๆ แกก็มีลูกชายโตจนเข้าโรงเรียนอนุบาลแล้ว อันนบแกล้งแซว ฉันจะหาทางขอสานสัมพันธ์กับช่ออีกครั้ง น้ำเสียงและแววตาของเขามาดมั่น มันจะง่ายอย่างที่แกคิดเหรอวะ เรื่องแบบเนี้ย ไม่ลองก็ไม่รู้หรอกเว้ย ว่าแต่ขอบใจเอ็งมากนะไอ้หมอที่ยอมช่วยฉัน เออน่ะ ฉันยินดีเสมอแหละ เพื่อนมีอะไรก็บอกแล้วกัน ขอให้แกสมหวังในรักครั้งใหม่ครั้งนี้แล้วกันนะ ไปละ ต้องรีบไปทำธุระต่อ ขอบใจนะที่เลี้ยงกาแฟ พูดจบก็เอื้อมมือมาตบบ่าแกร่งก่อนจะเดินออกไป วันนี้รณกรตื่นแต่เช้าด้วยความตื่นเต้น เมื่อคืนเขาแทบจะนอนไม่หลับเลยด้วยซ้ำ เพราะมัวแต่คิดเรื่องที่จะง้อขอคืนดีกับแม่ของลูกชายเขา รณกรทั้งตื่นเต้นและดีใจ ที่รู้ความจริงว่ากวินเป็นลูกชายของเขา ยิ่งข้อมูลที่ได้จากนักสืบ เรื่องที่ช่อเอื้องไม่เคยมีใคร ยิ่งทำให้เขาหลงรักเธอมากขึ้น ช่วงสายของวัน รณกรขับรถมุ่งหน้าไปที่โรงพยาบาล สวัสดีครับอากร วันนี้น้องกวินจะได้กลับบ้านแล้วนะครับ เด็กชายตัวน้อยรีบรายงานทันทีด้วยความตื่นเต้น อากรดีใจด้วยนะครับที่กวินจะได้กลับบ้านไปเล่นของเล่นที่อาซื้อให้แล้ว ชายหนุ่มว่าด้วยน้ำเสียงมีความสุขจนช่อเอื้องที่เตรียมของอยู่อดยิ้มตามไม่ได้ เธอมีความรู้สึกที่ดีต่อเขามากขึ้น หลังจากมาคิดทบทวนดูแล้วว่า รณกรเองก็ไม่ได้ผิดอะไรเลย เขาไม่ได้ทิ้งเธอกับลูกแต่เป็นเธอเองต่างหาก ที่เลือกเดินออกจากวงจรชีวิตของใครหลายๆคนในช่วงเวลานั้น ช่อเอื้องอยากเห็นเขาเดินในเส้นทางที่ครอบครัวเขาหวังเอาไว้ ไม่อยากเป็นตัวถ่วงในชีวิตใคร และในตอนนี้เธอก็ยินดีกับเขาที่สุด ที่เขาประสบความสำเร็จในเส้นทางที่ครอบครัวเขาหวังเอาไว้ จะเหลือก็แต่แม่ของเธอเท่านั้นที่เธอไม่ได้ข่าวคราวเลย จนเกือบจะสองปีแล้ว กวินจะเล่นให้สะใจไปเลยครับอากรมีแต่ของเล่นที่น้องอยากได้ทั้งนั้นเลย เจ้าของร่างป้อมยังส่งเสียงเจ้ยแจ้ว ถ้าอยากได้ของเล่นเพิ่ม บอกอากรได้เลยนะกวิน เดี๋ยวอาพาไปซื้อ เอ หรือว่า เราจะไปทานไอติมกันก่อนเข้าบ้านดีนะ ประโยคท้ายสองหนุ่มต่างวัยมองตากันก่อนที่รณกรจะทำท่าบุยใบไปทางช่อเอื้องที่เพิ่งเก็บของเสร็จ เป็นเชิงว่าให้เด็กชายตัวน้อยเอ่ยชวนแม่ แม่ครับ เด็กน้อยเอ่ยแต่ยังไม่ทันได้พูดอะไรต่อช่อเอื้องก็ขัดขึ้นซะก่อน น้องเพิ่งจะหายไข้นะคะลูกเอาไว้หายดีแล้วแม่จะพาไปทานนะคะ ส่วนเรื่องของเล่นตอนนี้แม่ว่าน้องมีเยอะแล้วพอก่อนค่ะ ช่อเอื้องพูดเพียงเท่านั้นก็เป็นอันว่าสองหนุ่มต่างวัยรู้เรื่อง เมื่อจัดการทุกอย่างเรียบร้อย รณกรก็มาส่งสองแม่ลูกที่บ้าน ช่อเอื้องจึงทำอาหารง่ายๆให้เขาทาน แทนคำขอบคุณที่อุตส่าห์มาส่ง อาหารมื้อนี้อร่อยมากเลย แต่เสียดายที่อาต้องไปทำงานต่อตอนบ่าย เอาไว้วันหลังอาจจะมาเล่นด้วยอีกนะครับกวิน อากรไม่โกหกน้องนะครับ งั้นเรามาสัญญาแบบลูกผู้ชายกันดีกว่า ว่าแล้วก็ยื่นนิ้วก้อยไปตรงหน้า จากนั้นสองหนุ่มต่างวัยก็เกี่ยวก้อยกัน ขอบคุณมากนะคะคุณรณกร คราวนี้เป็นเสียงของช่อเอื้องบ้าง เรียกอย่างเดิมเหมือนที่เราเคยเรียกกันตอนนั้นได้ไหม ผมว่ามันฟังดูอบอุ่นดี สายตาคมจ้องมาที่เธออย่างรอคอยคำตอบ จะดีหรอคะ สถานะของเราตอนนี้ต่างจากตอนนั้นมากเลยนะคะ ในเมื่อผมบอกว่าดีก็ต้องดีสิ แต่ถ้าคุณยังเป็นกังวลก็เอาแบบนี้ก็ได้ อยู่ต่อหน้าคนอื่น คุณก็เรียกผมตามสถานะเจ้านายลูกน้อง แต่ถ้าอยู่ด้วยกันก็เรียกอย่างที่เราเคยเรียกกันนั่นแหละ เออ ค่ะ เธอรับคำสั้นๆ ถ้างั้นก่อนไปทำงานก่อนนะ กวินหายดีเมื่อไหร่ ช่อค่อยไปทำงานก็ได้ จบคำพูด เขาก็ลูบศีรษะทุยได้รูปของเด็กชายตัวน้อย ก่อนจะเดินออกจากบ้านไป รณกรมาทำงานด้วยหัวใจที่ชื่นบานกว่าทุกวัน ใจเขานึกถึงแต่ใบหน้าของกวิน ลูกชายตัวน้อยของเขา รณกรเชื่อว่าสิ่งที่เขาทำอยู่และกำลังจะทำในอนาคต มันจะทำให้เขาเอาชนะใจของสองแม่ลูกได้ไม่ยาก สองวันต่อมา หลังจากอาการของกวินหายดีแล้ว เด็กชายตัวน้อยก็ไปโรงเรียน ส่วนผู้เป็นแม่ก็ไปทำงานตามปกติ รณกรกับช่อเอื้อง เริ่มเปิดใจรับความรู้สึกดีๆของอีกฝ่ายมากขึ้น ขอโทษด้วยนะคะที่มาสาย เมื่อเช้ารถเสียค่ะ เพิ่งจะเอาเข้าอู่ ช่างบอกว่าน่าจะใช้เวลาเกือบอาทิตย์ สงสัยว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้ากว่าปกติแล้วค่ะ คงวุ่นวายน่าดูกับการขึ้นรถเมล์ไปโรงเรียนครั้งแรกของกวิน หญิงสาวเอ่ย ระหว่างนำกาแฟมาเสิร์ฟให้เจ้านายที่ห้อง อ้าว แบบนี้ก็แย่นะสิ เอางี้แล้วกันนะ ระหว่างนี้ก้อนอาสารับส่งช่อกับกวินเอง จนกว่ารถจะซ่อมเสร็จ รณกรรีบเสนอตัวทันที เมื่อเห็นว่าวิกฤตของเธอคือโอกาสของเขา จะดีเหรอกร ช่อว่ามันไม่น่าจะเหมาะนะ แล้วอะไรคือสิ่งที่ช่อคิดว่ามันไม่เหมาะล่ะ เชื่อกรเถอะ กรเองก็ไม่ได้ลำบากอะไรมากมายนักหรอก กับการที่ต้องไปรับไปส่งช่อกับกวินน่ะ เขาเริ่มเสียงแข็งขึ้นมาทันที คือช่อเกรงใจกรน่ะ เธอตอบตะกุกตะกัก ทำกับข้าวเลี้ยงข้าวเย็นกรทุกมื้อเป็นการตอบแทน สรุปตามนี้แล้วกัน แล้วเราจะไม่คุยเรื่องนี้กันอีก เมื่อปฏิเสธไม่ได้ ช่อเอื้องก็ได้แต่ก้มหน้ารับข้อเสนอของเขา ตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา รณกรตื่นเช้าไปรับสองแม่ลูก ส่งกวินที่โรงเรียนเสร็จก็เลยมาทำงานที่ออฟฟิศกับช่อเอื้อง ส่วนตอนเลิกเรียนก็ไปรับกวินที่โรงเรียนก่อนกลับบ้าน สอนการบ้านกวิน ระหว่างรอช่อเอื้องทำอาหารมื้อค่ำ ทานข้าวเสร็จค่อยกลับบ้านไปนอน ถึงจะเหนื่อยหน่อย แต่เขาก็มีความสุข รัชนีกรกลับจากต่างประเทศมาหลายวันแล้ว แต่ไม่มีโอกาสได้พบกับน้องชายเลย เพราะพ่อกับแม่บอกว่าช่วงนี้น้องชายของเธอกลับบ้านดึกนั่นเอง หรือว่าตะกรจะติดผู้หญิงคะคุณพ่อคุณแม่ รัชนีกรกระเซาพ่อกับแม่ พูดอะไรอย่างนั้นล่ะยายรัต ตะกรเขามีคู่มั่นอยู่แล้วนะลูก ผู้เป็นแม่แย้งขึ้นมาทันที จริงสิคะ รัฐก็ลืมไป งั้นเดี๋ยวรัฐจัดการเรื่องนี้ให้เองค่ะ ไม่นานเกินรอพ่อกับแม่ก็ได้รู้แล้วค่ะ เธอว่ายิ้มยิ้ม หมายมาดว่าจะตามสืบให้รู้เรื่องนี้ให้ได้ เพราะช่วงนี้เธอยังไม่ได้เข้าไปช่วยงานพ่อที่บริษัท ยายอัน เมื่อไหร่จะคุยเรื่องแต่งงานกับตะกรสักทีล่ะ พ่อแกจะหาเงินส่งดอกเบี้ยเขาไม่ทันแล้วนะ เร่งรัดทางนั้นเขาสักทีสิ จะได้ปลดหนี้ให้มันจบๆไป ผู้เป็นแม่เอ่ยขึ้น เมื่อลูกสาวเดินมานั่งที่โซฟาข้างๆ อันก็ว่าจะตามสืบเหมือนกันนั่นแหละค่ะแม่ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอหน้ากรเหมือนกัน พ่อกับแม่ก็อยากกดดันอันนักเลยค่ะ อยู่บ้านแล้วเซ็ง ไปหาเที่ยวข้างนอกดีกว่า พูดจบก็เดินออกจากบ้านไปทันที รีบๆเข้าล่ะ พ่อกับแม่หวังพึ่งแกปลดหนี้ให้นะ เสียงผู้เป็นแม่ตะโกนตามหลังมา แต่อัญจนาก็ไม่ได้สนใจ เข้าสัปดาห์ที่สองแล้ว ที่รณกรเที่ยวรับเที่ยวส่งสองแม่ลูกด้วยความเต็มใจ ทางอู่เองก็ไม่มีทีท่าว่าจะซ่อมรถเสร็จสักที และชายหนุ่มก็ไม่รู้ ว่าตัวเองถูกจับตามอง และมีคนคอยตามเขาอยู่ จนกระทั่งคืนนี้ เมื่อกลับมาถึงบ้าน ก็พบว่าพี่สาวรออยู่ที่ห้อง พี่รัฐ มีธุระอะไรหรือเปล่า ถึงได้รอก่อนจนดึกดื่น เมื่อปิดประตูห้องส่วนตัวแล้ว ก็เริ่มถามทันที โดยไม่สนใจว่าบานประตูจะปิดสนิทหรือไม่ พี่อยากรู้เรื่องของแกกับช่ออย่างละเอียด เล่ามาเดี๋ยวนี้ ห้ามโกหกด้วย รัชนีกรจ้องน้องชายตาไม่กระพริบ พี่รัฐแอบส่งคนตามกรงั้นเหรอ รณกรหันมาถามพี่สาวด้วยความไม่พอใจ อย่ามองพี่แบบนั้นสิ ช่อก็เป็นเพื่อนพี่มานาน เพิ่งจะไม่ได้ติดต่อกันก็ตอนไปเรียนเมืองนอกเนี่ยแหละ ส่วนแกก็น้องชายสุดที่รัก พี่จะดีใจที่สุด หากแกกับเพื่อนที่มีใจให้กัน แต่อย่าลืมสิว่าแกมีคู่มั่นแล้ว สิ่งที่แกกำลังทำอยู่เนี่ย มันจะทำให้ช่อกับลูกเดือดร้อนนะ รู้ไหม ผู้เป็นพี่สาวร่ายยาว พี่รัฐพูดแบบนี้ รู้เรื่องทั้งหมดแล้วงั้นเหรอ อืม รู้ตั้งนานแล้ว และฉันเนี่ยแหละ ที่ร่วมมือกับมังกร ส่งช่อเอื้องให้มาทำงานกับแก รัชนีกรยอมเปิดปาก บอกเรื่องราวทั้งหมดให้น้องชายได้รู้ แล้วทำไมพี่เพิ่งจะมาบอกผมล่ะ ทำไมไม่บอกตั้งแต่ตอนแรกที่รู้ ปล่อยเวลาผ่านมาทำไมตั้งนาน รณกรเอ็ดพี่สาวเสียงดัง เมื่อรู้เรื่องราวทั้งหมด เพราะช่อเขาขอพี่เอาไว้นะสิ เขาคิดดีแล้ว ที่ให้พี่เก็บเรื่องนี้เอาไว้เป็นความลับ เพราะเขาอยากให้แกสานต่อความหวังของครอบครัวให้สำเร็จ ไม่อยากให้แกเอาเขามาเป็นข้ออ้าง ในการที่จะดำเนินชีวิต นอกเหนือจากที่พ่อแม่ขีดไว้ให้ แต่เรื่องนี้พี่ก็เห็นด้วยกับช่อนะ แล้วพี่เองก็ไม่เสียใจเลยที่ทำแบบนี้ เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมา พี่โอนเงินเดือนส่วนหนึ่งที่พ่อกับแม่ให้ เข้าบัญชีให้กวินทุกเดือน หากขัดสน พี่อนุญาตให้ช่อเอื้องเอาเงินส่วนนี้ออกมาใช้ได้ หญิงสาวระบายยิ้มน้อยๆที่ใบหน้าก่อนจะพูดต่อ แต่แกรู้ไหม ช่อเอื้องเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่แกร่งแล้วก็เก่งมาก เขาหาเงินเลี้ยงลูกด้วยตัวเองทุกบาททุกสตางค์ โดยไม่แตะต้องเงินในบัญชีกวินเลย แล้วตอนที่พ่อกับแม่ให้ผมมั่นกับอัน ทำไมพี่รัฐไม่ค้านล่ะ ทั้งๆที่พี่รัฐก็รู้เรื่องนี้ดี พี่รัฐไม่สงสารหลานเหรอ เขาถามด้วยความสงสัย จะให้พี่ค้านพ่อกับแม่ ทำไมล่ะ ทำไมพี่จะต้องค้านให้ท่านสงสัยด้วย ถ้าความแตกพี่ก็ต้องโดนสอบสวนยาวแน่ พี่คิดว่าถึงช่วงเวลาหนึ่งที่เหมาะสม ก็จะบอกกับแกด้วยตัวเอง แล้วพี่ก็วางแผนเอาไว้เรียบร้อย โดยขอความร่วมมือกับมังกร รัชนีกรว่า เดี๋ยวนะ แล้วไอ้มังกรเนี่ย มันมาเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ยังไง ยิ่งฟังรณกรก็ยิ่งงง อีกเรื่องที่แกยังไม่รู้ พี่เล่าให้ฟังเลยละกันนะ คือพี่ชายของมังกรเนี่ยเขามาจีบพี่ พี่ก็เลยอาศัยช่วงจังหวะนั้นฝากงานให้ช่อเอื้อง เป็นเพราะช่วงที่กำลังท้องแล้วก็หางานยาก เพื่อนแกเขาก็ยินดีรับช่อเข้าทำงานนะ แถมยังดูแลดีอีกด้วย ประกอบกับช่อเขาเป็นคนขยัน ทำงานเก่ง ก็เลยทำงานที่นั่นยาวๆ จนแกเรียนจบ แล้วก็ได้ทำงานจนมานั่งแท่นผู้บริหารเนี่ยแหละ พวกเราทั้งหมดก็เลยลงความเห็นกันว่า ถึงเวลาแล้วที่แกควรจะได้รู้ความจริงสักที รณกรฟังอย่างเงียบๆ แต่ก็พยักหน้าว่าเข้าใจ เอาล่ะ แกถามพี่มาเยอะละ คราวนี้พี่ถามแกกลับบ้าง ถามอะไรอีกล่ะ แกจะจัดการเรื่องที่มั่นกับอัญจนายังไง ราชนีกรกอดอกยืนมองน้องชาย ไม่เห็นจะยากเลยนี่พี่ มั่นได้ก็ถอนได้ ยากตรงไหน รณกรตอบด้วยน้ำเสียงจริงจัง ทันใดนั้นประตูก็เปิดออก ก่อนที่พ่อกับแม่จะเดินเข้ามา เนื่องจากว่าท่านทั้งสองเพิ่งจะกลับมาจากข้างนอก เมื่อเดินผ่านประตูห้องที่ปิดไม่สนิท ได้ยินสองพี่น้องคุยกัน จึงได้หยุดฟังและได้รู้ว่าเรื่องที่สองคนคุยกันนั้นคือเรื่องอะไร นี่เราสองคนปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไงกัน โตๆกันแล้วนะลูก เสียงผู้เป็นแม่ดังขึ้น ทำให้สองพี่น้องมองหน้าผู้สูงวัยพร้อมกัน รัฐขอโทษค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ที่ไม่ได้บอกเรื่องนี้ตั้งแต่แรก แต่รัฐมีเหตุผลนะคะ รัชนีกรรีบแก้ตัว เอาละเอาละ เหตุผลที่รัฐกำลังจะบอกนะ พ่อกับแม่ได้ยินหมดแล้ว เราจะต้องช่วยกันแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด พรุ่งนี้เย็นพาเด็กคนนั้นมาหาพ่อกับแม่ด้วย อ๋อ แม่ของเขาด้วยล่ะ เอาเรื่องเด็กก่อนเป็นอันดับแรก ส่วนเรื่องหนูอัญจนาค่อยว่ากันอีกที พ่อหวังว่าเราสองคนจะรีบเคลียร์เรื่องนี้ให้เร็วที่สุดนะ พูดจบ ท่านทั้งสองก็เดินออกจากห้องไป พรุ่งนี้แกอย่าลืมพาช่อกับกวินมากราบพ่อแม่ด้วยล่ะ พี่คิดว่าถ้าพ่อกับแม่เห็นความน่ารักของหลาน แล้วจะหลงรักเหมือนพี่กับแกเนี่ยแหละ ส่วนช่อเอื้อง พี่คิดว่าพ่อกับแม่ไม่น่าจะมีปัญหา เพราะเพื่อนพี่น่ารัก ต้องเอาชนะใจท่านทั้งสองได้แน่ สู้ๆนะ ไอ้น้องชาย รัชนีกรตบบ่าน้องชายเบาๆ เป็นการให้กำลังใจ ก่อนจะเดินออกไปจากห้องอีกคน หญิงสาวรู้สึกโล่งใจอย่างบอกไม่ถูก ที่เรื่องราวต่างๆ ที่เธอแบกเอาไว้มานาน ได้ถูกปลดปล่อยออกไป เช้าวันใหม่ รณกรไปรับช่อเอื้องกับกวินตามปกติ เมื่อถึงออฟฟิศ ชายหนุ่มจึงเรียกช่อเอื้องเข้าไปคุย เป็นการส่วนตัว เรื่องของเธอและเขา เรียกหาช่อแต่เช้า มีอะไรหรือเปล่า ช่อเอื้องถามทันทีที่เข้ามาในห้อง เพราะแอบเห็นสีหน้าเขาเป็นกังวลตั้งแต่เช้าแล้ว เรื่องของเราสองคน คืออย่างนี้นะช่อ ครอบครัวผมรู้เรื่องของเราแล้ว คุณพ่อกับคุณแม่ อยากให้ผมพาช่อกับกวินไปหา ท่านอยากให้ผมเคลียร์เรื่องของเราให้เรียบร้อย สีหน้าของรณกรยังเป็นกังวลอยู่มาก ถ้าเป็นเรื่องเนี้ย ช่อพร้อมแล้วล่ะ รัฐคุยกับช่อได้สักพักแล้ว ก่อนไม่ต้องเป็นกังวลนะ ช่อเชื่อว่าถึงตอนเนี้ย รัฐคงจะบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กรฟังแล้ว คงไม่จำเป็นที่ช่อจะต้องพูดซ้ำอีก ความจริงยังไงมันก็เป็นความจริงวันยังค่ำ ช่อเองก็อยากให้เรื่องนี้มันลงเอยสักที จะได้ไม่ต้องมาระแวงหรือคิดมากอีกต่อไป แล้วถ้ากรจะขอดูแลช่อกับลูกตลอดไปล่ะ ช่อจะว่ายังไง จบคำพูด ความเงียบก็เข้ามาครอบคลุมบรรยากาศในห้องนั้นสักพัก เหตุผลคืออะไรล่ะกร ถ้าแค่ต้องการจะรับผิดชอบ ช่อว่ามันไม่จำเป็นหรอกนะ เพราะเท่าที่ผ่านมา รัฐเขาก็โอนเงินเข้าบัญชีให้หลานทุกเดือนอยู่แล้ว ช่อเองก็อยากเห็นกรมีความสุขกับคนที่กรเลือก มากกว่าที่จะมาฝืนตัวเองอยู่กับคำว่ารับผิดชอบ ช่อเอื้องพูดมันออกมาด้วยน้ำเสียงและแววตาที่จริงจัง ยิ่งทำให้อีกคนรู้สึกผิดมากขึ้นไปอีก ไม่ใช่เพราะเหตุผลนั้นหรอกนะช่อ แต่เป็นเพราะกรรักช่อ อยากดูแลช่อกับลูกมากกว่าล่ะ คำตอบของรณกรทำเอาช่อเอื้องอึ้งไปสักพัก ตั้งแต่ตอนไหนหรอกร เธอถามออกมาเบาๆคล้ายกับละเมอ ก่อนเรียนจบม.ปลาย ก็ตั้งใจจะบอกพ่อกับแม่เรื่องของเรา จะให้ท่านมั่นช่อไว้ก่อน จากนั้นก็เรียนต่อตามที่ท่านทั้งสองหวังเอาไว้ แต่เมื่อไปหาช่อที่บ้าน คนแถวนั้นกลับบอกว่าช่อไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้ว ช่อรู้ไหมว่ากรผิดหวังและเสียใจมากแค่ไหน กว่าจะทำใจเรื่องช่อได้ ก็ทำเอากรเสียอาการไปหลายวันเลยล่ะ เขาพยายามอธิบายให้เธอเข้าใจ แต่ในที่สุด โชคชะตาก็ทำให้เราได้มาพบกันอีกครั้ง และกรก็ต้องขอบคุณช่อด้วย ที่ทำเพื่อกรขนาดนี้ พี่รัฐเขาเล่าให้กรฟังหมดแล้วล่ะ และนั่นมันก็ยิ่งทำให้กรรักช่อมากขึ้นด้วย ตอนนี้กรก็โตเป็นผู้ใหญ่ พ่อกับแม่ท่านก็ให้อิสระกรมากขึ้น ทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องชีวิต เรามาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหมช่อ เพื่อเรา เพื่อลูก แต่งงานกับกรนะ ประโยคท้ายเขาคุกเข่าลง แล้วเงยหน้าขึ้นสบตากับหญิงสาวที่เขารักหมดใจ ค่ะกร เราจะแต่งงานกัน จบประโยคด้วยน้ำตาที่ไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เธอเองก็รู้ตัวว่ารักเขามานานแล้วด้วย หากแต่คำว่ารักนั้นมันคือความหวังดี อยากเห็นคนที่รักมีความสุข อยากให้เขาประสบความสำเร็จในชีวิต แต่ในวันนี้ ความรักกลับหวนมาหาเธออีกครั้ง เธอจะไม่มีวันปฏิเสธหัวใจตัวเองอีกต่อไป ขอบคุณนะช่อ ขอบคุณมาก ต่อไปเนี้ย เราจะสร้างครอบครัวที่อบอุ่นด้วยกันนะ ก่อนจะขอถอนมั่นกับอัน และคิดว่าพ่อกับแม่จะต้องเข้าใจเราสองคนแน่ สองร่างโผล่เข้ากอดกันแน่นด้วยความรัก เมื่ออะไรหลายๆอย่างเริ่มจะคลี่คลายไปในทางที่ดีบ้างแล้ว จบตอนที่สี่แล้วนะคะ ท่านผู้ฟังขา ในคลิปหน้าเรามาลุ้นกันต่อตอนจบว่าเรื่องราวจะลงเอยกันยังไง ขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามค่ะ แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ